ศึกแห่งศักดิ์ศรี ไทยปะทะเวียดนาม เปิดโผสิบเอ็ดตัวจริงใครจะได้ลงบ้าง ศุภณัฐคัมแบ็กพร้อมช่วยทีมชาติไทยและล่าชัยชนะ บอกเลยงานนี้เหงียนมีสะเทือน อิชิอิประกาศกร้าว ไทยพร้อมบุกตบเวียดนามคาบ้าน ศึกนี้มีแต่เดือด อิชิอิจะจะมีทีเด็ดเซอร์ไพรส์อะไรบ้าง ใครจะเป็นผู้ชนะในศึกนี้บอกเลยห้ามพลาด สามารถรับชมเรื่องราวสุดมันได้ในคลิปนี้เลย ก่อนจะไปชมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับ เรื่องแรกมาที่ การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ ทีมชาติไทยและทีมชาติเวียดนามได้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของการแข่งขัน ชิงแชมป์อาเซียน ซึ่งเป็นหนึ่งในทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลที่สำคัญที่สุด ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้การแข่งขันนอครั้งนี้ได้รับความสนใจอย่างล้นหลามจากแฟนบอลทั่วทั้งภูมิภาค โดยทั้งสองทีมมีประวัติศาสตร์และสถิติที่น่าสนใจ ซึ่งทำให้เกมครั้งนี้มีความสำคัญและน่าติดตามอย่างยิ่ง การแข่งขันนัดแรกวันที่ สอง มกราคม สองพันยี่สิบห้า ที่เวียดนาม นัดแรกของรอบชิงชนะเลิศจะจัดขึ้นที่สนามเหย้าของทีมชาติเวียดนาม ซึ่งตั้งอยู่ในกรุงฮานอยสนามกีฬานี้เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของบรรยากาศที่เข้มข้นและเสียงเชียร์ของแฟนบอลเวียดนามที่กึกก้องทีมชาติเวียดนามมาพร้อมกับความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยม หลังจากโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในรอบแบ่งกลุ่มและรอบรองชนะเลิศ โดยมีผู้เล่นดาวรุ่งหลายคนที่สร้างความประทับใจให้กับแฟนบอลและผู้เชี่ยวชาญด้านฟุตบอล สำหรับทีมชาติไทย การเดินทางไปเยือนเวียดนามในนัดแรกนี้เป็นความท้าทายสำคัญทีมชาติไทย ต้องรับมือกับแรงกดดัน จากแฟนบอลเจ้าถิ่น และสภาพอากาศที่อาจมีผลต่อออมการเล่นอย่างไรก็ตาม ทีมชาติไทยมีประวัติการเล่นที่ดีในเกมเยือน และมีผู้เล่นตัวเก่าหลายคนที่เคยผ่านสถานการณ์แบบนี้มาแล้ว การแข่งขันนัดที่สองวันที่ ห้า มกราคม สองพันยี่สิบห้า ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน นัดที่สองจะจัดขึ้นที่สนามราชมังคลากีฬาสถานในกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นสนามเหย้าของทีมชาติไทย สนามแห่งนี้เป็นสถานที่ที่แฟนบอลชาวไทยคุ้นเคย และเป็นหนึ่งในสนามกีฬาที่ใหญ่ที่สุด ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยความจุที่มากกว่า ห้าหมื่น ที่นั่ง สนามราชมังคลากีฬาสถานเป็นสถานที่ที่ทีมชาติไทยมักประสบความสำเร็จในเกมสำคัญสำคัญ การเล่นในบ้านถือเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญสำหรับทีมชาติไทย เนื่องจากแฟนบอลชาวไทยมักให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ และเสียงเชียร์ของพวกเขามีผลต่อขวัญและกำลังใจของนักเตะทั้งนี้ ทีมชาติไทยจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมทั้งในด้านแท็กติก และสภาพจิตใจ เพื่อคว้าชัยชนะในนัดสำคัญนี้ ภาพรวมของทั้งสองทีม ทีมชาติไทยและทีมชาติเวียดนามต่างๆก็มีสไตล์การเล่นที่โดดเด่น ทีมชาติไทย เน้นการเล่นที่รวดเร็ว และการต่อบอลที่แม่นยำ ในขณะที่ทีมชาติเวียดนามเน้นเกมรับที่เหนียวแน่น และการสวนกลับที่มีประสิทธิภาพการเผชิญหน้าระหว่างสองทีมนี้มักจะเต็มไปด้วยความดุเดือด และความเข้มข้น โดยทั้งสองทีมมีผู้เล่นที่มีความสามารถสูง และเป็นกำลังสำคัญของทีม ผู้เล่นที่น่าจับตามอง สำหรับทีมชาติไทย ผู้เล่นที่น่าจับตามองได้แก่กัปตันทีมที่มีประสบการณ์มากมายในระดับนานาชาติ รวมถึงผู้เล่นดาวรุ่งที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในรอบก่อนหน้าในขณะเดียวกัน ทีมชาติเวียดนามมีผู้เล่นตัวหลักที่เป็นหัวใจของทีม รวมถึงดาวรุ่งที่กำลังพัฒนาฝีเท้าอย่างรวดเร็ว ความสำคัญของเกมนี้ การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การต่อสู้เพื่อถ้วยแชมป์เท่านั้น แต่ยังเป็นการแสดงศักยภาพของทั้งสองทีมในระดับภูมิภาคทีมชาติไทย และทีมชาติเวียดนามต่างก็ต้องการสร้างประวัติศาสตร์ และพิสูจน์ความเป็นสุดยอดของฟุตบอลในอาเซียน การคาดการณ์และโอกาสในการคว้าแชมป์ ด้วยความสามารถของทั้งสองทีม การแข่งขันครั้งนี้คาดว่าจะสูสี และเต็มไปด้วยความตื่นเต้นทีมชาติไทยมีข้อได้เปรียบในเรื่องของการเล่นในบ้านในนัดที่สอง แต่ทีมชาติเวียดนามก็มีความแข็งแกร่งในเรื่องของการเล่นเกมรับและการวางแผนที่ยอดเยี่ยม ความพร้อมของทีมชาติไทยก่อนการแข่งขัน ในการเตรียมทีมชาติไทยสำหรับการแข่งขันครั้งสำคัญในครั้งนี้ สถานะความพร้อมของทีมถือว่าอยู่ในระดับที่น่าพึงพอใจอย่างยิ่ง โดยมีการปรับปรุงด้านความฟิตของผู้เล่น และแผนการเล่นที่ชัดเจนเพื่อเพิ่มโอกาสความสำเร็จ สถานะของผู้เล่น ธีรศักดิ์เผยพิมายถือเป็นหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญของทีมชาติไทย ที่ยังไม่สามารถลงสนามได้เนื่องจากอาการบาดเจ็บอย่างไรก็ตาม การฟื้นตัวของเขากำลังดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดเพื่อดูว่าเขาจะกลับมาพร้อมในระยะเวลาใด ในขณะเดียวกัน เอกนิษฐ์ปัญญา หนึ่งในนักเตะที่มีความสามารถโดดเด่นในเกมรุก เริ่มกลับมาซ้อมเต็มรูปแบบกับทีมได้แล้วแม้ว่าเขาอาจจะยังไม่ได้เป็นตัวเลือกในทีมตัวจริง แต่ก็มีโอกาสสูงที่จะมีชื่ออยู่ในรายชื่อตัวสำรองนี่ถือเป็นข่าวดีที่ทำให้ทีมชาติไทยมีตัวเลือกที่หลากหลายมากขึ้น ในการสร้างความเปลี่ยนแปลงในเกมเมื่อจำเป็น แผนการเล่นและกลยุทธ์ จากผลงานที่ยอดเยี่ยมในนัดที่เอาชนะฟิลิปปินส์ ทีมงานโค้ชและผู้จัดการทีมคาดว่าจะยังคงใช้ผู้เล่นชุดเดิม เป็นแกนหลักในการแข่งขันครั้งนี้ โดยมีการเน้นที่ความสม่ำเสมอในเกมรุกและเกมรับนักเตะที่โดดเด่นจากนัดก่อน เช่นกัปตันทีม และผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับ จะยังคงเป็นจุดสำคัญในการควบคุมจังหวะเกมและการส่งบอล สร้างโอกาสให้กับกองหน้า การฝึกซ้อมล่าสุดยังมุ่งเน้นไปที่การเสริมความแข็งแกร่งในลูกตั้งเตะ ทั้งการป้องกันและการทำประตู ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยเพิ่มโอกาสทำสกอร์ในสถานการณ์สำคัญนอกจากนี้ โค้ชยังได้ให้ความสำคัญกับการแก้เกมในสถานการณ์ที่ทีมตามหลัง เพื่อให้มั่นใจว่าทีมจะสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความคาดหวังและเป้าหมาย สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ ทีมชาติไทยมีเป้าหมายที่ชัดเจนในการคว้าชัยชนะเพื่อก้าวไปสู่รอบลึกที่สุด ในทัวร์นาเมนต์การเตรียมความพร้อมทั้งด้านร่างกายและจิตใจของนักเตะมีความสำคัญอย่างยิ่ง ทีมงานสตาฟโค้ชยังได้จัดกิจกรรมเสริมสร้างความสัมพันธ์ในทีม เพื่อให้ผู้เล่นมีความสามัคคีและทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกหนึ่งปัจจัยที่ช่วยสร้างความมั่นใจให้กับทีมคือกำลังใจจากแฟนบอลชาวไทยที่พร้อมสนับสนุนทีมในทุกการแข่งขันเสียงเชียร์และการสนับสนุนจากแฟนบอลถือเป็นพลังสำคัญที่ช่วยให้นักเตะมีแรงบันดาลใจในการทำผลงานให้ดีที่สุด การวิเคราะห์ สิบเอ็ด ตัวจริงของทีมชาติไทย การจัดตัวของทีมชาติไทยในแมตช์นี้คือการผสมผสานระหว่างผู้เล่นที่มีประสบการณ์และผู้เล่นที่กำลังกลับมาฟิตสมบูรณ์ ผู้รักษาประตูปฏิวัติคำไหมที่ฟอร์มการเซฟของเขานั้นเป็นที่กล่าวขวัญอย่างมากในช่วงที่ผ่านมา ด้วยความสามารถในการเซฟที่ช่วยทีมชาติไทยเข้ารอบมาได้และได้โชว์จังหวะเซฟ ในนัดที่แล้ว กองหลังโจนาธานเข็มดีและพันษาเหมวิบูลย์คู่เซนเตอร์แบ็กที่มีความแข็งแกร่งและสั่งการเกมรับได้ดี โดยเฉพาะในจังหวะปะทะหรือการรับมือกับลูกกลางอากาศ แบ็กซ้ายนิโคลัสมิเกลสันที่ฟอร์มการเล่นเกมรับและรุกลงตัว โอแบ็กขวาสุพนันท์บุรีรัตน์ที่ฟอร์มกำลังเข้าฝัก กองกลางวีรเทพป้อมพันธ์และพีรดลฉ่ำรัศมี โดยพีรดลที่กำลังฟิตกลับมาแสดงให้เห็นถึงความสำคัญในการคุมเกมและการจ่ายบอลข้างใน ขณะที่วีรเทพเป็นตัวเชื่อมที่ดีในการกระจายบอลไปยังแนวรุก ตัวรุกสุภโชคสารชาติ เบนจามินเดวิส และพาทริกกุสตาฟสัน คนสุดท้ายตัวแทนศุภณัฐคงต้องเป็นเสกสรร สามตัวรุกที่มีความสามารถในการสร้างสรรค์เกมรุกจากทั้งฝั่งซ้าย หน้า และกลาง โดยมีสุภโชคและเบนจามินที่สามารถเล่นเป็นตัวรุกได้ทั้งการครองบอลและการทำประตู ส่วนพาทริกกุสตาฟสันเป็นการเสริมการบุกจากแนวหน้าที่มีความอันตราย การจัดตัวครั้งนี้ดูสมดุลระหว่างความแข็งแกร่งในเกมรับและความอันตรายในเกมรุก การเลือกใช้งานผู้เล่นที่มีประสบการณ์และฟอร์มที่ดีในตอนนี้น่าจะช่วยให้ไทยสามารถเผชิญหน้ากับเวียดนามได้อย่างมีประสิทธิภาพ โค้ชคิมซังซิก โค้ชคิมซังซิก ชาวเกาหลีใต้ ที่เข้ามาคุมทีมชาติเวียดนามในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ได้เปลี่ยนแปลงการเล่นของทีมให้มีความรวดเร็วและดุดัน โดยมีกลยุทธ์ที่มุ่งเน้นการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว และการใช้ประโยชน์จากการบีบเกม เพื่อทำให้คู่แข่งไม่สามารถตั้งเกมได้ โดยเฉพาะในเกมรุกที่มีการประสานงานอย่างดีระหว่างผู้เล่นหลายตำแหน่ง เช่นเหงียนซวนเซิน ที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในทัวร์นาเมนต์ต่างๆ นักเตะดาวเด่นเหงียนซวนเซิน เหงียนซวนเซิน กองหน้าตัวเก่งของทีมชาติเวียดนาม เป็นผู้เล่นที่มีความคล่องแคล่ว และสามารถทำประตูได้อย่างต่อเนื่องเขาเป็นผู้เล่นที่มีความเร็วในการเคลื่อนไหวที่สูง และสามารถสร้างปัญหาให้กับแนวรับของทีมคู่แข่งได้ทุกเมื่อการคาดหวังว่าเขาจะเป็นดาวเด่นในการแข่งขันกับทีมชาติไทยนั้น ไม่ใช่เรื่องเกินความคาดหมาย เนื่องจากฟอร์มการเล่นของเขาในช่วงที่ผ่านมาอยู่ในระดับที่ดีและมั่นใจ สถานการณ์ในสนาม การเล่นในสนามจะเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เพราะการกดดันจากแฟนบอลและการรักษาความมั่นใจในตัวเองจะมีผลต่อประสิทธิภาพขององค์ทั้งสองทีมโค้ชคิมซังซิกคงจะพยายามใช้กลยุทธ์เพิ่มความกดดันให้กับทีมชาติไทย ทั้งในด้านเกมรุกและการควบคุมจังหวะ ในขณะที่ทีมชาติไทยจะต้องพยายามทำให้เกมอยู่ในมือและไม่ตกเป็นฝ่ายตามหลัง ปัจจัยสำคัญในการแข่งขัน สภาพจิตใจของนักเตะทีมชาติไทยต้องรักษาความสงบ และไม่ให้ถูกกดดัน จากการเล่นของเวียดนาม ซึ่งจะทำให้พวกเขาสามารถเล่นได้ตามแผนที่ตั้งไว้ ฟอร์มของดาวเด่น การที่เหงียนซวนเซินและนักเตะหลักอื่นๆ ในทีมเวียดนามสามารถทำผลงานได้ดีจะเป็นตัวแปรสำคัญในการตัดสินเกมนี้ การตัดสินใจของโค้ช การเลือกผู้เล่นลงสนาม และการปรับเปลี่ยนแผนการเล่นของโค้ชทั้งสองฝ่าย จะมีผลต่อผลลัพธ์ของการแข่งขัน แล้วคิดว่าจะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่ ใครจะได้ลง สิบเอ็ด ตัวจริงบ้าง สามารถคอมเมนต์ได้เลย และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยครับ Go to ห้าพัน sub ครับ